ขอปีนแป๊บ โอ้โหล็อกจังเนี่ย สูงไปปะเนี่ย สูงอะปาล์มขาสั่นขาสั่น สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ channel Topby Toast จ้าวันนี้เราจะมาสร้างบ้านนกน้อยของเราต่อนะทุกคนใน อี พี ที่แล้วเนี่ยเราแค่สร้างขึ้นมาแค่มาเป็นตัวบ้านนะทุกคนแต่ว่าใน อี พี นี้เราจะทำตัวบ้านให้เสร็จแล้วทุกคนงั้นเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อดีกว่าทุกคนดูดิสร้างตั้งแต่หอยอันเนี่ยหัวดำจนตอนนี้หัวเลิกดำแล้วทุกคนดูดิงั้นเดี๋ยวเราก่อเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ต้องไปฉาบต่อนะทุกคนไปลุย ลุย นี่ฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนทั้งบ้านเลย ผนังก็ถูกฉาบเรียบหมดทุกจุดในบ้านแล้วทุกคนแล้วก็มีการฝังพวกท่อไฟแล้วก็ร้อยสายไฟไว้ครบหมดทุกจุดในบ้านเลย
ก็คือต้องกรีดผนังใช่ไหมแล้วก็ใส่ไฟ
ใช่ทำการกรีดผนังเนี่ยฟืดแล้วก็ใส่ท่อ
แล้วก็มีไฟโผล่มาตรงนี้ตึ้ง
จะดึง
เสียงอะไร
เขากำลังทำหลังคาอยู่
ข้างในนี้ก็ฉาบหมดแล้ว
ใช่ข้างในถูกฉาบเรียบหมดทุกจุดแล้วทุกคนแล้วอาจจะเห็นแบบสายไฟที่แสนน่ากลัวนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าสายไฟเนี่ยยังไม่ได้ถูกเก็บนะปกติแล้วมันจะต้องเก็บไว้อยู่บนฝ้าแต่ว่า
แต่ว่าหลังคาไม่มี
หลังคายังไม่มีนี่ไงคุณณัฐกำลังทำอยู่เดี๋ยวจะต้องยกกลับเข้าไปข้างบนนะทุกคน และนี่ก็คือหลังคาที่เราจะติดนะทุกคนข้างนี้เป็นเมทัลชีตปองแปงปองแปงฝั่งนี้บุเป็นฉนวนอันนี้เอามาติดเองนะทุกคนนี่
อืมแต่ก่อนมันไม่มี
ใช่ก็จะเป็น
บาง
ฉนวนกันความร้อนก็ไปติดหลังคากัน ถือไปอย่างกระติดเองนะทุกคนติดไม่เป็น
เอามาวางที่เดิม
เก็บ ทำไม่เป็น เดี๋ยวเราจะปีนไปดูช่างนัดทำหลังคากันนะทุกคนมันได้ปะเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเนี่ยนั่งร้านนะ
ตอนแรกจะพูดว่าอะไรรู้ไหมสแลนสแลนอะไรคือสแลน
อ่ะกล้องไปถ่ายด้วย
อ้าวใช้งานเขาเชย นี่นี่คือหลังคาของเรานะทุกคนแต่ว่าขึ้นมาแล้วนานัทหายไปแล้วทุกคนนานัทอยู่ตรงนี้นะทุกคนอู้มันสูงอยู่นะเนี่ยปาล์มเขาจะลงยังไงอ่ะมันสูงอยู่นะเนี่ย
เราจะมาดูกันว่าเมื่อไหร่เขาจะลงมาถึง
<laughs> จริงๆเขาก็ไม่ได้เป็นคนกลัวความสูงเด้แต่ว่าทำไมมันดูน่ากลัวจังวะ
คาถึงไหม
เฮ้ยขาถึงเด้ ลงง่ายๆชิวๆ อัปเดตวันนี้นะทุกคนเรามีหลังคาแล้วแต่ว่า ไม่ชอบเลยทุกคนหลังคาเดี๋ยวพาปีนขึ้นไปดูนะ คือหลังคาเนี่ยคือแบบแบบแบบไม่ถูกใจเลยอะทุกคน ขอปีนแป๊บ โอ้โหไม่มีความมั่นคงเลยปาล์มล็อกจังเนี่ย สูงไปปะเนี่ยแล้วปาล์มจะเอากล้องให้ผมยังไงผมเหมือนกลัวความสูงเลยอะ สูงอะปาล์มขาสั่นขาสั่น เนี่ยทุกคนมันจะมีความเป็นแบบลอนๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยถูกใจเลยอะแล้วอันเนี้ยเขาทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะทุกคนส่วนหลังคานี้เดี๋ยวเราค่อยหาวิธีแก้เอาไม่สวยเลยสวยเลย วันนี้ช่างก็ทำการติดระแนงนะทุกคนนี่หน้าตาระแนงไม้ของท็อปนะทุกคนท็อปดึงออกมาได้ไหมมันยาวมากเลยนะนี่นี่หน้าตาระแนงไม้ อู้ ยาวมากยาวมากยาวมาก อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นพลาสติกนะทุกคนสีก็ประมาณนี้นะทุกคนติดออกมาก็หน้าตาเป็นแบบนั้นเลยนะทุกคนเป็นบ้านแฝดเลย นี่นานัทกำลังติดให้เราอยู่นะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้บ้านนกน้อยของเราก็เสร็จไปแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะทุกคนหลังนี้เลย นี่ก็เป็นบริเวณหน้าบ้านของเด็กๆนะทุกคนนี่หน้าตาน่ารักไหมคล้ายคาเฟ่เลย มีกระบองเพชรที่น่ารักที่ตากล้องปลูกให้สี่ต้นด้วยทุกคนแล้วก็
แล้วก็ต้นนี้เหี่ยวแล้ว
ต้นนี้เหี่ยวแล้วเพราะว่าเราเอาไปตากแดดหรือว่าเรารดน้ำเยอะเกินก็ไม่รู้นะทุกคนส่วนวงกบตรงนี้ก่อนหน้านี้เอาไว้ชะโงกดูใช่ไหมแต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้กระบองเพชรอยู่ตรงนี้มันจะทิ่มขาเป็นรูเอานะ
สรุปแล้วมันมัน
มันไม่ดีใช่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงพอละชะโงกเข้าไปก็ต้องแบบอย่างเงี้ย
มันไม่เหมาะใช่ไหม ห้ามโดน
ห้ามโดนแล้วก็วงกบตัวนี้ก่อนหน้านี้สีมันซีดมากๆเลยนะทุกคนนี่ตะกล้องเขาเนี่ยมีฝีมือมากเลยย้อมอันนี้ให้เข้ากับตัวประตูตรงนั้นนะทุกคน
มีให้สีเท่ากัน แต่มันก็ไม่เท่ากันเท่าไหร่
ใช่ ก็ใกล้เคียงอยู่นะโอ้โหมีฝีมือเหมือนกันนะเนี่ยกระบงกระเบื้องก็ปูเสร็จเรียบร้อยนะทุกคนแต่เหลือเก็บงานอีกนิดนึง
เนี่ยข้างในยังไม่เรียบร้อยตรงขอบ
เนี่ยตรงนี้ใช่ยังไม่ค่อยเรียบร้อยส่วนข้างในข้างในท็อปก็ปูเป็นกระเบื้องเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าเป็นธีมลายไม้อันเนี้ยเป็นกระเบื้องนะทุกคนไม่ใช่ไม้จริง
แต่เหมือนอยู่นะ
ใช่ ฝ้าด้านบนนะทุกคนท็อปก็จะปูแบบตึกตึกนะทุกคนมันก็เลยดูแบบโปร่งโล่งเลย แถมติดไฟเรียบร้อยนะทุกคนซึ่งห้องมันก็ค่อนข้างที่จะสูงนะทุกคนปัญหาคืออันนี้เหมือนเดิมเปิดไม่ได้
อีกเยอะเลยอ่ะ
จริงเหรอต้องต้องต้องขี่คอปาล์มขึ้นไปเปิดแล้วมั้งเนี่ย
อีกเยอะ
ส่วนอันนี้ก็คือประตูที่ออกไปตรงกรงนกนะทุกคนที่แบบว่าเคยตักน้ำตรงนู้นนะทุกคน
ตากฝนใช่ไหมแต่ว่ามันยังปกตินะ
ใช่ แข็งแรงดี
ไม่ไม่มีอะไรผิดปกติ
ใช่ยังแข็งแรงดียังลื่นอยู่ หลังบ้านก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะทุกคนก็เป็นเหมือนเดิมเลยตรงนี้ก็จะเป็นก๊อกน้ำไว้สำหรับแบบล้างถาดเด็กๆนะทุกคนนี่
แต่น้ำไหลเบามาก
น้ำไหล น้ำไหลเบามากเพราะว่าปั๊มมันตั้งแต่ตรงนู้นเลย
แรงอยู่หรือเปล่าเขาแค่เปิดไม่สุดอ้าวไม่แรง
มันแรงแล้วแต่อารมณ์เดี๋ยวดูดิ
ไม่แรง
สงสัยก็ไม่แรงแหละ ที่เราบอกเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนเพราะว่าเหลือประตูแล้วก็ติดแอร์นะทุกคนเพราะว่าประตูเนี่ยท็อปสั่งทำมามันมานานมากเลยยังไม่มาเลยทุกคนเราก็เลยจะมาทำตรงนี้ก่อนเลยกรงนกนะทุกคนรอประตูเสร็จอันนี้ก็คือกรงนกข้างบ้านนะทุกคนซึ่งตอนแรกอะท็อปคิดว่าท็อปจะปูเป็นหญ้านะทุกคนแต่คิดอีกทีไม่เอาดีกว่าท็อปว่าท็อปจะเทเป็นปูนดีกว่านะทุกคนตอนนี้เขาก็เลย
ก็เลยปรับพื้นใช่ไหมตอนนี้
ใช่ปรับพื้นเตรียมรอเทปูนจ้า ที่ท็อปเลือกเป็นปูนนะทุกคนเพราะว่าท็อปคิดว่ามันน่าจะทำความสะอาดง่ายกว่านะถ้าเป็นหญ้าเนี่ยถ้าแบบมีตะคงตะขาบมาลงแมลงเรามองไม่เห็นเด้
ตอนนี้ก็จะโล่งๆไปเลยใช่ไหมแต่ว่าเขาจะเว้นตรงนี้สีเขียวอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ตรงเนี้ยเราจะทำเป็นกระถางต้นไม้นะทุกคน
ไม่เราจะเป็นแบบไม่ใช่ปูนเป็นวงกลมเพื่อให้ต้นไม้มันขึ้นมาตรงนี้
ใช่เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยท็อปเป็นต้นไม้ไงก็ต้องมีกิ่งด้วย แต่ว่าเราก็ยังเลือกต้นไม้ไม่ได้หรอกทุกคนเพราะว่าข้อจำกัดเยอะมากจะเป็นต้นใหญ่ก็ไม่ได้มันจะไปชนข้างบนนะทุกคน
มันห้ามสูงเกิน
ใช่จะเป็นต้นเล็กลงไปก็ไม่ได้นะทุกคนต้องแบบพอดีเหมาะเหมาะเจาะนะทุกคนใบก็ห้ามเยอะเกินไปกิ่งก็ต้องดูเยอะๆหน่อยอู้เลือกยากเนอะยากเนอะ ส่วนตรงนี้ที่ทุกคนเห็นก็คือจุดที่เราจะใช้ในการตั้งเสานะทุกคนเนี่ยมันก็จะเป็นขาแบบนี้ที่มีแบบขาสี่ด้านและตรงนี้เราก็ออกแบบให้มันหักมุมแบบนี้ชื้อไปเพื่อว่าตรงนี้เราจะไม่ได้ติดเป็นตะแกรงเหล็กนะทุกคนแต่ว่าเราจะติดเป็นระแนงขึ้นมาเลย
แรงเหมือนหน้าบ้านตรงนั้นนะเนาะ
ใช่ระแนงเหมือนหน้าบ้านสีแบบอ่อนๆใช่ส่วนเหล็กที่เอาไว้ใช้เป็นเสากรงนะทุกคนเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วทาสีเสร็จแล้วด้วย
เป็นไม้
นี่ทุกคนเราทาเป็นสีกันสนิมแล้วก็ทาสีดำเรียบร้อยแล้ว โอ้ หนักแต่จริงๆแล้วท็อปว่าเหล็กนี้มันหนาไปหน่อยนะทุกคนแต่ว่าตากล้องบอกเพื่อดีไซน์ที่สวยงาม
ใช่มันต้องใช้แบบนี้ถึงจะสวยดูดิ
แบบหนาๆอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่หนามาก
ใช่หนามาก ส่วนตัวกรงนกเนี่ยก็จะขาดแค่ตัวตะแกรงนะทุกคนซึ่งท็อปอยากใช้เป็นตะแกรงอาร์คสำหรับกรงนกนะแต่ที่อุบลหาไม่ได้ทุกคนทุกคนคิดดูสิว่าถ้าตะแกรงใหญ่ขนาดนี้สั่งมาจากกรุงเทพค่าส่งจะแพงแค่ไหนอะทุกคน
อาจจะแพงกว่าตะแกรงเพราะมันเยอะมาก
ท็อปก็คิดว่าอย่างนั้น ท็อปก็เลยคิดว่าท็อปจะหาในอุบลให้ได้นะจะได้ไม่ต้องเสียค่าส่งซึ่งจุดประสงค์ที่ท็อปทำกรงอันเนี้ยเพื่อให้เขาออกมาตอนเช้าตอนเย็นมารับลมรับแดดนะทุกคนไม่ได้ให้เขาอยู่ประจำอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเราหาเป็นตะแกรงอาร์คแบบถี่ๆได้มันก็จะดีนะทุกคนว่าไหม
มันกันงูกันอะไรได้ไง่นะ
ใช มันก็จะดีกว่าแต่ว่าก็ต้องไปหาทุกคนเราต้องสู้ และก็อีกหนึ่งอย่างที่ต้องหาให้ได้นะทุกคนก็คือต้นไม้เพราะว่าถ้าทำกรงเสร็จแล้วมันเอาเข้าไม่ได้แน่นอนเลยมันต้องเอาเข้าไปก่อนที่เราจะทำกรงนะทุกคน
ใช่ <chuckles>
เอาต้นอะไรดีอะคิดไม่ออกเลย โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็มาอัปเดตบ้านของสัตว์เลี้ยงนะทุกคนซึ่งเสร็จไปแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้เก้าสิบอันนี้หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เออหนึ่ง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนส่วนใน อี พี หน้าเดี๋ยวเราไปดูตะแกรงนะทุกคนแล้วก็ไปหาต้นไม้กันโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายจ้า
อี พี หน้าก็จะทำให้นี่แหละเสร็จทั้งกรงนี่แหละ
ใช่ตัวเนี้ยเสร็จแล้วประตูก็น่าจะมาพอดีเลยนะน่าจะเสร็จหมดแล้วแหละ โอ้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนสำหรับเรื่องค่าใช้จ่ายนะสำหรับใครที่อยากจะรู้นะทุกคนนี่เดี๋ยวท็อปมาบอกทีหลังนะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้รวมเลย
ให้เสร็จก่อนเนาะ
ใช่ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวท็อปจะมาบอกเลยว่าบ้านสร้างไปเท่าไหร่ตัวกรงสร้างไปเท่าไหร่นะทุกคน โอ้หลายบิลเลย